5 ธันวามหามงคลพระชนพรรษา องค์ราชาเหนือเกล้าชาวไทยถิ่น พระเมตตาดุจแสงโสมชโลมดิน ชุบชีวินทวยราชผองซองสดุดี ขอพระเกียรติคุณอดุลพิพัฒน์ สิริสวัสดิ์หทัยเปรมเกษมศรี เพิ่มพูนเพ็ญเย็นบุญญาพระบารมี สวมชีพนี้ถวายพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท Polyplus Entertainment จำกัด
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ และบัดนี้นะคะได้เวลาแล้วค่ะที่เราจะมาท้าประลองศึก
เพราะเราอยากจะเห็นคนทุกบ้านรักกันให้คึกคัก
รักกันให้ลึกๆ
ใน
ศึก 2 บ้าน
ดีมาก
หัวหน้าครับหนูอยากจะบอกหัวหน้าตรงนี้หนึ่งว่าแขกรับเชิญที่จะมาเปิดศึก
ฟังปุ๊บหยุดเลย
ค่ะ
ทำศึกกับบ้านของเรานะครับคือตอนเด็กๆเนี่ยเขามีชีวิตเหมือนกับหนูเลย
เอ้าเหรอเหมือนยังไง
หนึ่งเป็นคนจังหวัดเดียวกัน
จังหวัด
อ่างทอง
อ่างทอง
เคยเป็นเด็กวัดเหมือนกัน
อ๋อเป็นหัวเหมือนกันด้วย
เด็กวัด
อารามบอยเนี่ย
นี่อารามบอยตัวจริงและที่สำคัญ
ค่ะ
ลิเก
ขอเชิญพบกับบ้านพี่เอชัยยามิตรชัยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เอสวัสดีคุณพ่อ
อย่ามายุ่ง
โอ๊ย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 
ผมเป็นห่วงแขกรับเชิญ
เฮ้ยมาอะไรกันจังในคู่เนี้ย
ใจเย็นแขกรับเชิญแขกรับเชิญพี่เอ
ขอ
พี่เอชยามิชัยค่ะมากับ
คุณพ่อครับ
คุณพ่อแล้วคนนี้ล่ะคะ
ผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบลของคุณพ่อ
ผลิตผลคุณพ่อนั่นเอง
หนึ่งตำบล
ต้องบอกว่าเป็นน้องสาวของพี่เอก
ครับผม
คุณแม่
คุณผู้ชมที่ผมได้ไปสืบทราบมานะเวลาที่พี่เอกับน้องแป้งเล่นลิเกคู่กันเนี่ย
ครับ
มีข้อห้ามด้วย
ที่ห้ามเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอะไรมากมายเพราะว่านางเอกลิเกเดี๋ยวนี้ทุกคนจะเห็นว่าเธอใส่มงกุฎกันแบบอลังการมาก
ผมวิกบอกอะไร
ไม่ว่าจะเป็นขอทานเป็นคนยากคนจนแล้วก็แล้วแต่เธอต้องสวยงามไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเลยห้ามบอกว่าแต่งตัวลิเกนะลูกจะต้องดูกาลเทศะเพราะว่าเราเป็นชาวบ้านเนี่ยบางทีเนี่ยทำผมไม่สวยๆทัดดอกไม้ก็โอเคแล้ว
อย่าเลยพี่เอตามข้อมูลเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเดี๋ยวจะสูงกว่าพระเอกว่า
อันนั้นมันก็จริงก็พระเอกมันตัวแค่นี้
คือ
อันนี้ก็มีส่วนกบมีส่วน
อันนี้มีส่วนใหญ่เลยแหละอันนั้นส่วนใหญ่เลยแหละ
เดี๋ยวทางนี้เขาจะอะไรเนี่ย
หนูพอจะพูดได้บ้างไหมครับ
พูด
สักนิดนึงครับผม
เขาร้องลิเก เขาพูดธรรมดาไม่ได้เขาต้องร้องเป็นลิเก
สวัสดีครับ
ทำอะไร
ร้องลิเกสักนิดนึง
อย่าให้เสื่อมเสียสถาบันหนูเลยครับ
แบบร้องลิเกเปิดตัวตัวเอง
สักหน่อย
สักหน่อย
สักนิดนึง
ชีวิตของเจ้า ชุริง
โอ้
มองคล้ายว่ามีความสุข เสียงสั่นตื่นเต้น
โอ้เศร้าเหลือเกินเศร้าเหลือเกินนะลูก ไปลิเกมันเศร้าเหลือเกินลูกเอ้ยลูก
ต้องบอกกันว่าคือนอกจากที่พี่เอบอกว่าไม่ให้ใส่อะไรแล้วอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจะดูสูงไปแล้วที่สำคัญปกติเวลาพระเอกลิเกเนี่ยเขาจะต้องมีเนื้อเรื่องพระเอก ต้องออกทีหลัง แต่ทำไมพี่เอต้องออกก่อนเพราะอะไร
คือมันอย่างนี้เนื้อเรื่องของลิเกเนี่ยมันก็ต้องดำเนินไปตามท้องเรื่องบางเจ้าภาพแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมชยาไม่ออกสักที คือมันจะต้องมีรุ่นพ่อรุ่นแม่มาก่อนเหมือนละครทีวีเราสุดท้ายก็เลยเปลี่ยนเรื่องและไม่เอาแล้ว
คุณพ่อเปลี่ยนปะคะ
เปลี่ยนพ่อก็เลยเป็นประพันธ์เรื่องขึ้นมาใหม่เลยครับเอาที่พระเอกออกต้นเรื่องเลย
เอาใจแม่เขาแฟนๆบางทีเขารอดูพระเอกมันดึกเกินไป
มันดึกเกินไป
ก็เลยสนองพระคุณเขาหน่อย
แล้วอย่างวันนี้นี่ถ้าเกิดพี่เอแพ้หน่วยบ้านบึ้มของเราแม่ยกจะว่าพวกหนูไหมคะ
ไม่ว่าหรอกครับก็แค่เลือดซิบๆกันเท่านั้นแหละ
อย่างนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นเรามาทำศึกแรกของเรากันเลยดีกว่า
ครับผม
ศึกแรกของเรามีชื่อว่า
ศึกดวลไม่
ต้องเลือกว่าจะทำศึกกับใครจากดังนี้ครับ
น้ำปลาแท้ตาปลาหมึก
ชาอูหลงทีพลัส
AIS 3G
โยเกิร์ตดัชชี่
ผลิตภัณฑ์ CP
บิ๊กซอพลัส
ผลิตภัณฑ์ฟาร์มเฮาส์
เครื่องปรับอากาศเซ็นทรัลแอร์
โฟมล้างหน้าฮันนี่วี BSC
โดบโรออน
พ่อเลือกเลยค่ะจะต้องทำศึกกับใครเลือกเลย
เลือกโดบ
โดบนะครับ
โดบ
หมายเลข1และหมายเลข2หรือหมายเลข3ก็เลือกเลยครับ
หมายเลข3
หมายเลข3นะคะหมายเลข3
1 2 3 10หนุ่มนารอนาง
เมื่อถึงเดือนเมษา หนุ่มบ้านนานั่งฝัน คอยคนรักคอยคนรักจากกัน สิ้นสงกรานต์น้องมาพลันลืมพี่ เธอทิ้งหน้าทิ้งไรจดหมายไม่มียายน้องมาลืมพี่ที่ท้องทุ่ง นา
เฝ้าหลงคอยแต่สาว พี่หนาวใจหนักหนา ยามเมื่อฝนยามเมื่อฝนหล่นมา หนุ่มบ้านนาหนาวอุราไม่สิ้น ส่วนฝนลงเดือนหกมวนน้องก็อกบิน ใจน้องลืมไปสิ้นถิ่นฐานบ้านเรา
เดือนเจ็ด เจ้าไม่มา จะเข้าพรรษา ยิ่งพาใจสาว สาลิการ้องครวญมาเบาๆสาลิการ้องครวญมาเบาๆที่ต้นสะเดาที่เฝ้ายืน มอง
ผ่านพ้นเลยพรรษา หนุ่มบ้านนา นั่ง มองคนรักมองดูน้ำ
เดี๋ยวก่อนคุณผู้ชมคะต้องบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเห็นบอกว่าใช้ในการเลยนะ
หนูร้องประกวดแล้วนั่นเด็กนี่ ตั้งแต่8 ขวบแต่มันนานมาก ผ่านพ้นเลยพรรษาหนุ่มบ้านนา ยิ่งหมองใช่ไหมพ่อ
ยิ่งหมอง
ยิ่งหมองมองดูน้ำมองดูน้ำมันคำเดียวโหนะ
นะคะคู่นี้นะคะบ้านแขกรับเชิญชนะค่ะ
ต่อไปเป็นใครดีคะ
คุณใครดีครับ
แป้งก่อนดีกว่าไหมคะ
น้องแป้งก็ได้ครับ
แป้งก่อนนะน้องแป้งจะต้องทำสวยกับใครเลือกเลย
ดัชชี่ค่ะ
เจอคุณเลขามาดู1หรือ2ดีคะ
เอา1ค่ะ
หมายเลข1ได้แก่เพลง
1 2 3
หยุดหยุดหยุด
หยุดครับ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง สดชื่นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน เกิดขึ้นด้วยกันทันตา ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามา เธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว หยุดหยุดชีวิต หยุดกับคนนี้ แม้ว่าใครจะดีสักแค่ไหน หยุดหยุดความรักทั้งหัวใจ หยุดอยู่กับเธอคนเดียว
คู่นี้เสมอกัน
ต่อไปพี่เอเลือกเลยครับ
ค่ะมาค่ะ
อะไรดีครับ
อะไรดี
เลือกเลย
อ่ะ CP จ้ะ
อ๋อโอเค
หัวหน้า
เอามาดูค่ะว่าจะต้องร้องเพลงอะไรนะคะเพลงนี้ค่ะ
อะไรเอ่ย
1 2 3
มาทำไมให้อายบ้านนาแล้วนวลน้องไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลานี่นาไปกับหนุ่มเมืองหลวงทิ้งคนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกี่ยวผ้าไทยไม่เมื่อเดือนเก้าสุขสกาวกลับมา ทำไม
คงจะเดินเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี้ก็ไรอะโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจ น้ำตาพี่ไหลไกลก็รู้ดี
ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี
พี่นี้ไม่มีความหมายคืนอยู่ไปก็เป็นของฟรี
ขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่
ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
คู่นี้นะคะเสมอค่ะ สรุปนะคะศึกนี้นะคะ บ้านพี่เอชนะค่ะ
อ้าวนี่เป็นแค่เบาๆเท่านั้นนะคะช่วงหน้ารับรองค่ะว่าแม่ยกต้องได้กรี๊ดเพราะว่าเราจะ
ตามถึงบ้านเลย
ถูกต้องเราจะตามเข้าไปไม่ใช่ถึงบ้านอย่างเดียวนะคะบุกเข้าไปในห้องนอนของพระเอกคนนี้เลย